อ่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยจะพาพี่น้องมาเบิ่ง รถไถ New Holland TT 4.65 นะคะพี่น้อง รถข่อยเอง ยกหางปลูกอ้อยประมาณตันกว่าหน่อยๆค่ะ แต่ว่าไปปลูกหญ้าค่ะ ก็มีทีเด็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกในตม โหด แรง กะเสียวๆอยู่ เพราะว่ามันลมแฮงไหมค่ะพี่น้อง กะ มันอึด มันแบบ โอ้ ไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเอาเองค่ะพี่น้อง ลมอย่างแฮงเลย ยกหางปลูก ลากหางปลูกหนักๆอีก สำหรับ New Holland TT 4.65 เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งกันกะ ฝากให้กำลังใจนะคะพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่น้องแน่เนาะค่ะพี่น้อง กดติดตามเนาะค่ะน้อง กดถูกใจ ไอ้รูปนิ้วโป้งไหมคะ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ หรือว่าไอ้ปุ่มติดตามแล้วก็รูปกระดิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องอะไรก็ถ่ายไหมค่ะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สำหรับคติเตือนใจหรือว่า ชีวิตการทำงานของข่อยนะ ข่อยอยากฝากพี่น้องเนาะค่ะ ข่อยบ่เคยย้านความลำบากเลยค่ะ ในชีวิตข่อย ความลำบากมันจะนำพาความสำเร็จมาให้ข่อยเสมอ งานหนักๆข่อยบ่เคยย้าน ชีวิตข่อยเป็นครู เลิกโรงเรียนมาข่อยก็ต้องมาเฮ็ดงาน เข้าไปป่าอ้อย เข้าไปรถไถ รถไถข่อยขับได้ รถ 10 ล้อข่อยขับได้ รถหกล้อข่อยขับได้ ข่อยขนขับหกล้อไปโรงงานก็ได้ นี่คือชีวิตข่อย ความเป็นครูข่อยก็บ่เคยบกพร่อง แต่ว่าเรื่องงานข่อยก็บ่เคยย้าน ชีวิตข่อยบ่เคยย้านความลำบาก เฮ็ดน้อยได้น้อย เฮ็ดหลายได้หลายค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านค่ะพี่น้อง คิดสิซื้อรถไถ ซื้อมาโลดค่ะพี่น้อง มาใช้งานเจ้าของ ผลที่มันได้ก็คือกำไรชีวิตค่ะ มีความสุขค่ะ ในการเฮ็ดไร่อ้อย ในการเฮ็ดกับไร่ เฮ็ดกับอ้อย เฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าโหดแค่ไหน ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง ก็ขออภัยพี่น้องด้วยค่ะ ลมอาจจะแฮงแน่ แฮงแน่เด้อค่ะช่วงนี้ค่ะ ดินก็สิตมๆแน่ค่ะ ปลูกหญ้ามื้อนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ New Holland TT 4.65 ใส่หางปลูกอ้อยมาปลูกหญ้าค่ะ หางปลูกนี่ก็ หนักประมาณตันกว่าๆหน่อยๆค่ะ เป็นหางปลูกของ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ ของอีหยังเนาะ โอ้ ดินลมตัวนี้พี่น้อง หางปลูกของเคเคค่ะ เคเคบ้านโป่งค่ะพี่น้อง หางปลูกของเคเค เล่นหญ้าบ่ต้องเล่นเร็วค่ะพี่น้อง เล่นช้าๆ เบิ่งการกบของไอ้ตัวกบมันอยู่ค่ะ กบดีอยู่เด้อค่ะ กบได้ดีอยู่ กบร่องค่ะ กบร่องได้ดี บ่ค่อยเป็นฮู อากาศบ่ค่อยเข้า น่าจะเกิดดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง คุยกับคนขับแป๊บนึงค่ะ มันเหี่ย อ๋อ เดี๋ยวไปเอาให้ เออ เดี๋ยวเอาให้ ไอ้ละ ละ เอาแบบถี่ๆ กว่าเก่าได้บ่ บ่ต้องห่างคือปลูกอ้อยแหม ค่ะ สูงเด้อค่ะพี่น้อง ตมดินเหนียวค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มึงดิน ล้อรถ ลูกชาย ให้มันต่อกันแล้วลูก อย่าให้มันขาดช่วงเด้ เบิ่งสภาพดินเด้อค่ะพี่น้อง ลมบัวๆ เด้นี่ ที่เห็นนี่ เป็นตม ดินเดียวเหนียวค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอก เอก
โอ้
โอเค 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 ได้เลย เอาลงเลย ลงเลย เออ โอเค โอเค เบิ่งใกล้ๆ กันค่ะพี่น้อง หางปลูกเคเคค่ะ เบิ่งการกลบดินของใบกบ เบิ่งการกลบดินเขา หนึบๆ ใกล้ๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ แรงอยู่เด้ค่ะนี่ ยกหางปลูกตันกว่า ปลูกในตมอีกต่างหาก พี่น้อง ตม หมู่เจ้าว่ามันสิเกิดให้ข่อยบ่ ตมๆ นี่ สิบ่เน่าก่อนเกิดติ รึจั่งใดบุนี่ แต่ก็ต้องฟ้าวปลูกค่ะ เดี๋ยวฝนมาปลูกบ่ได้ เพราะว่าดินหม่องนี้มันเป็นดินเหนียว พี่นิวแรงค่ะ ปลูกได้ เอา โอ้โห เอา เอา ฟังเสียง ฟังเสียง ล่อ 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 เอา โอ้ โหดแท้ว่ะ โอ้ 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 ไปเป็นแผ่นเลย โอ้ ดินไหม โอ้ โหดจัด โหดจัด โหดแท้ว่ะ โอ้ โอ้ เบิ่งฮอย โอ้ โอ้ ตั้งแต่ลากกัน หางยกปลูกก็พอแฮงแล้ว ปลูกในตมอีก โอเคครับ เดี๋ยวแม่เก็บให้ลูก เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้ มันออกให้บ่ล่ะ
มันแข็ง จะไปเอานี่ไปวางเอา
มันแข็ง
เออ เอ้า เพราะมันไม่หมุน
มันลงให้บ่น้อนี่เนาะ
บ่ลงแล้ว ต้องไปตั้งใหม่แล้ว
ตั้งใหม่ก็บ่ได้
เดี๋ยว อันนี้ตาพ
แสดงว่ามันลงข้างหนึ่งของไอ้ฟาดนี่
บ่มันลงเลยแหล้วมันหมุน
โอ้มันบ่หมุน
มันบ่ลงแต่ข้างนี้มันลงอยู่หอยฟาด
เออของฟาดมันลงมันช่องนั้นช่องของเจ้ามันบ่ลงไง
ตาพลถุงมือไหม
ของช่องของเจ้ามันแข็ง
แข็งดูมันแข็ง
เอาออกไปข้างทางที่ไม่
เออ
ลงเหมือนไปเหยียบ มัน
เวลานั้นเอาไปสาม เดี๋ยวต้องยำลองอีกพี่น้องเพราะว่ามันบ่ลงประมาณสองร่องมันแข็งมันโลมแห้ง
ตามไปเลย
แหมเล่นขี้ตมไม่ตี
ตมเลยแหล้วเขียนขี้ตม
มันเป็นดินเหนียงมาหันมาขึ้นนี่วะ
ดินกับบ่อนสะเนาะ
มันว่าบ่ได้นี่เนาะดินมันก็ยุบลงยุบลงเรื่อยเนาะ
เดี๋ยวไฟน้ำมันเรื่อย
ขึ้นเองเลยนะเก่งมากเลย
ลูกชายขึ้นเอง
มีแบบไหวเลย
อนาคตใช่เลยอนาคตใช่เลย
ครับ
ครับ
มือยัดอ้อยเด้นี่
อนาคตมือยัดไหวเลย
ฝึกไว้
ทีนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้อีกครั้ง
เหลืออยู่นี่นะ
เดี๋ยวก็ไว้ปลูกของพี่เอ
แล้วมันปลูกที่บ่ได้เนาะคันปลูกที่ก็เหยียบแถวเนาะก็ปลูกที่
เอาเหยียบมองร่องปลูกมันเลยบ่ได้ติ
บ่ได้เหลียว
มองกบมันนั่นแหม
ว่าอย่างนี้มันเก็บ
ติ มันคือเกิดห้อยตีนรถเหยียบดีแท้ ข่อยบ่ครึ่งเสียกปานนั้นดอกหม่องต้มๆข่อยก็สิไปวางคู่เหยียบใส่โลดแหละอย่าไปครึ่งเสียกยังคักแน่ปานนั้น
อันนี้ปลายบานออกเพื่อเดียว
กะเอามันโลดแล้ว เห็นพี่เอปลูกกระท่อมเหมือนห้อยเพิ่นดึงเสียกกลางตรงดิ่งนะเพิ่น
โอ้ เนี่ยเวลาออกมามันคืองามเนาะ
<laughs> เมืองข้างหลังก่อนแป๊บนึง ลงปกติไปเลย เอ๊ะ กบได้คือกัน ย่างมึงน้ำกรดเพราะว่ามันลงบ่ เสียบสองอันก็เสียบเลย เสียบสองลำก็เสียบไปเลย เสียบคู่เสียบสองเสียบสองก็เสียบเลยมันหนาๆเลย เสียบสองเลยตะพ่นเสียบสองเลย เสียบไปเลย มันลงหนาๆก็ได้ตัว ลูกชาย ลูกชายหนูเสียบสองลำเลยก็ได้ เสียบคู่เสียบคู่ไปเลยก็ได้ให้มันลงเยอะๆเลย ยัดไปแล้วก็ยัดอีกเลยยัดลงไปเลย ยัดอีกเลยใส่อีกเลยลูกใส่อีกเลย พอมันลงให้มันลงเยอะๆแบบนี้แหละลูกมันลงเลยนี่แบบนี้แหละถูกต้องแล้ว ใส่ไปเลย ให้มันลงเยอะๆ เสียบเสียบ คือมาเสียบ มันบ่หมุนเหรอ ไอ้เบิ่ง ลงบ่ ลงอยู่ เป็นไดพี่น้องเบิ่งแล้ว หูดคือข่อยว่าบ่ แรงบ่ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาความแรงมาให้เบิ่งอีก